ตัดเส้นสองสลึงกับปลดเส้นประสาทแก้หลั่งเร็วคนละเรื่องกันนะครับ คนไข้ไปเจอมาบอกว่าขลิบแล้วตัดเส้นแล้วจะดีขึ้นเป็นไงมาครับทำมาแล้วเป็นไง
เหมือนเดิม
เวลาไม่เปลี่ยน
ครับเวลาไม่เปลี่ยน
งั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับ เส้นสองสลึงไม่ได้ช่วยในเรื่องของการแก้หลั่งเร็วนะครับ อย่าเข้าใจผิดตัวเส้นนี้มันเป็นแค่เส้นของแนวผิวหนังที่ตึงตามแนวเส้นสองสลึงด้านล่าง ซึ่งเส้นนี้ไม่ได้มีเรื่องของเส้นประสาทอะไรอยู่ งั้นการตัดตัวเขาเองไม่ได้ช่วยเรื่องหลั่งเร็วนะครับ ส่วนการเทคนิคที่เป็นตัวเรื่องของการแก้เรื่องหลั่งเร็วจริงๆ ก็คือการปลดเส้นประสาทตัวที่เขาเรียกว่าเส้นประสาทรับความรู้สึกองคชาตหรือ dorsal nerve เส้นนั้นอ่ะจะเป็นเส้นที่ช่วยในเรื่องของการแก้หลั่งเร็วจริงๆ ถูกไหมผ่าตัดแก้หลั่งเร็วกับหมอไปแล้วเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีเยอะเลยครับดี
ดีขึ้น จากเท่าไหร่นะ10 วิขึ้นมาเป็น
ครับ5 นาทีนะ
5 นาทีก็คือ300 วิก็คือ 30 เท่า เข้าใจกันด้วยนะครับขลิบตัดเส้น2สลึงไม่ได้ช่วยเรื่องหลั่งเร็วนะครับ ตัวที่ช่วยเรื่องหลั่งเร็วจริงๆที่เป็นถาวรจะเป็นเทคนิคการปลดเส้นประสาทแก้หลั่งเร็วโดยเฉพาะนะครับ อย่าเข้าใจผิดอีกนะ